วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมไปติดตามกิจกรรมการทดลองพัฒนาพื้นที่แบบทะเลทราย ในเชิงเกษตรทฤษฎีใหม่ของกำลังพลกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ณ ฐานปฏิบัติการเมืองมุกจ้า ประเทศซูดานกับทีมข่าวภาคสนามครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ทีมข่าวภาคสนามกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู นำท่านผู้ชมมารู้จักกับเกษตรทฤษฎีใหม่ ในฐานปฏิบัติการมุกจ้า เมืองมุกจ้า ด้านหลังผมนี้คือพื้นที่ที่จะทำการทดลองเกษตร ไปติดตามครับว่าเขาทำกันอย่างไร พันโทณรงค์สวนแก้วผู้บังคับกองกำลังเฉพาะกิจ 980 ไทยดาฟู ได้มีนโยบายให้กำลังพล ทดลองทำการเกษตรทฤษฎีใหม่ตามแนวพระราชดำริในฐานปฏิบัติการ ผู้บังคับกองกำลังพร้อมด้วยฝ่ายอำนวยการ และทหารและวันด้า ได้ร่วมกันสาธิตการปลูกผักบุ้งจีนในแปลงเกษตรทดลอง พร้อมทั้งกล่าวมอบแนวทางปฏิบัติและวัตถุประสงค์
อยากให้กำลังพลของเราได้ทดลองนำเม็ดพันธุ์ผักจากประเทศไทยของเรานะครับมาทดลองปลูกในพื้นที่แห่งนี้ ซึ่งเป้าหมายหลักก็คงจะให้กำลังพลได้มีโอกาส ได้ทดลองดำเนินการ และหากมีผลผลิตนะก็จะใช้ไว้บริโภค ซึ่งจะทำให้ สามารถผ่อนคลายจากการคิดถึงบ้านนะครับ ซึ่งอาหารผักทางด้านนี้ก็ไม่เหมือนบ้านเรานะครับ ซึ่งการขอจากทางเรียนนั้นก็คงจะไม่มีรสชาติเหมือนบ้านเรา ซึ่งถ้าได้สำเร็จแล้วนี่ก็คงจะเป็นประโยชน์ให้กำลังพลได้ผ่อนคลาย แล้วก็ได้กินอาหารที่เป็นผักจากเมืองไทยที่ถูกปากครับ
ในส่วนของกองร้อยยานยนต์ที่ 1 ร้อยเอกอำพลศรีนา ได้ให้กำลังพลขุดบ่อขนาดกว้าง2 คูณ 4 เมตร 2 บ่อ เพื่อรองรับน้ำที่ใช้แล้วจากการอุปโภคนำมาบำบัดด้วยสาร EM ที่มีประสิทธิภาพ ก่อนนำไปใช้รดแปลงผัก ผักที่ใช้ทดลองปลูกก็นำมาจากบ้านเรา เช่นผักบุ้งจีนคะน้าต้น หอมผักชีผักกวางตุ้งใบกะเพราถั่วฝักยาว ถั่วพู ฟักทองและที่ขาดไม่ได้คือมะละกอ ได้ลงแปลงปลูกไปแล้วตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาที่ผ่านมา ถ้าการทดลองได้ผลดีจากที่นี่ นโยบายของผู้บังคับกองกำลังจะขยายพื้นที่เพาะปลูกให้เพิ่มมากขึ้น และพัฒนาไปสู่พี่น้องประชาชนชาวสุดานต่อไป สิบเอกสุภชัยโกไสเนตรถ่ายภาพ จ่าสิบเอกลิขิตสามัคคีรายงาน